เฮ้ยได้แล้วเว้ยโอ้โหหล่อแล้ว หล่อเลยโอ้โห ให้น้องเข้าไปครับท่านผู้ชมสายเก็บ ของบ้านม้าครับโอ้โหไซส์อย่างโตครับ ไซส์โลนะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับท่านผู้ชม เราก็มาเดินคลองกันนะครับคลองตรงนี้จะเป็นคลองที่อยู่ข้าง เขตสวนหลวงนะครับนี่สำนักงานเขตอยู่ตรงนี้เลยนะ ผมก็มาลองเดินคลองนี้ คลองนี้ผมไม่เคยมานะ ผมขี่ผ่านหลายรอบแล้วมันน่าจะเดินได้สั้นๆนะครับแต่ก็ลองดูก่อนนะครับวันนี้เราก็จะเดินยาวๆเลยนะ ตามล่าหาปลาช่อนว่าจะได้สักกี่ตัวกันนะครับวันนี้ ลักษณะหมายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคลองทั่วไปของเรานี่แหละครับ ลองดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะ ผมก็ไม่เคยมานะครับคลองนี้ แต่ขี่รถผ่านเฉยๆเลยอยากลอง นะครับ ลองซะหน่อย เผื่อมีตัวครับ กัดอะไรครับท่านผู้ชม ใช่ไหม ไม่ใช่นี่นะ แต่น้ำไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ดูจากอาการน้ำแล้ว น้ำเป็นฟองอากาศครับ แต่ก็ต้องลองดูครับ เผื่อมีตัว นั่นไง กัดจริงด้วยครับท่านผู้ชม สายวิ่งออกด้านข้างนะครับ นี่ เช็คสายก่อนนะ มีตัวนะ นั่นนะโอ้วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่ง วิ่งไปแล้ว วิ่งออกด้านข้างนะ ตัวใหญ่ไหมเนี่ย ส่งยาวๆเลย นั่นไงครับมาแล้วครับ ตัวไม่โตหรอกครับท่านผู้ชม <laughs> ช่อนป๊อกอีกแล้วครับนี่ แก้มแตกเลยนะครับท่านผู้ชม ไอ้ป๊อกครับ ตัวแรกนะมาแล้วรอดแห้ว คุยกันต่อครับ มีแต่เด็กจริงๆเหรอ ผู้ใหญ่ไปหายไปไหนหมด ตัวใหญ่ๆหายไปไหนหมด เหลือแต่ไอ้ป๊อกป๊อกนี่เหรอ กัดครับไผ่พังเลย ยังอยู่นะ นั่นไงบล็อกจริงๆด้วยครับ นี่ครับ บล็อกอ้วนๆเลยนะ <laughs> ตัวน้อยหนึ่งนะ เด็กนี่ไม่ยอมไปโรงเรียนเลย อะไรเว้ย ตัวนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม เล็กกว่าด้ามเบ็ดอีกนะ โอเคครับ ไปดีกว่าครับท่านผู้ชม เกลียดตบเด็กฮะ เราก็ย้ายกันมาที่คลองบ้านม้านะครับท่านผู้ชม อันนี้น่าจะเป็นบ้านม้าล่างนะครับ ลองตามตัวดูแล้วกัน ตรงที่มันจะโผล่ออกไป ตรงคลองประเวศนะครับ จะมีตัวเปล่า
โอ้มันใหญ่เลยมั้งเนี่ยตะกัว3 กรัม ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่หรอก ผมอยากใช้3 กรัมเลย บางทีปลามันนอนไอ้นี่ไง มันนอนมุดดินอยู่ ต้องไปกระตุกมัน ถึงพื้นอ่ะ ปลาน้ำน้อยมันชอบนอนอยู่ พื้นเลย นั่นแหละไอ้ช่องรูอ่ะ ปลาไม่รู้ไปหายไปไหนหมด
เอาแล้ววิ่งแป๊บ
สายวิ่งแล้วนักสักสายวิ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม อึ๊บได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอยู่ ใส่ดีด้วยนะ เห็นไหม <laughs> ของบ้านม้าครับอาสักรอดแล้วนะ โอ้ย ใส่ขีด2 ขีด
ต้องมาปลดให้หนุ่มหน่อย
เนี่ยของน้าศักนะครับ เอาไม่ถ่ายรูปเหรอ ถ่ายไหมเนี่ย ถ่ายรูปสักหน่อย ปลดฟรีสปูนก่อนก็ได้ครับ
โยนไม่เป็น เขาโยนยังไง
ฮะ
เขาโยนยังไงผมโยนไม่เป็น
ฟิปก็คือ เนี่ยอาศัก เอาเนี่ยมันอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับ
ตอนนี้อยู่นี่เหรอ
เหมือนเอาด้านข้างอ่ะหักข้อมือ อย่าเอาแขนลงไปอย่างนี้
อย่างนี้
หักข้อมือ แล้วก็ฟิปไปครับเหมือนเราดีดเหยื่อเนี่ยมันก็ไปแล้ว
เนี่ยนะ
ครับนั่นแหละ ใช้ข้อมือเป็นหลัก
ผมจะตีอย่างนี้อย่างเดียว เคยแล้วมันไม่ไปมันฟู่
จับจังหวะปล่อย เดี๋ยวเราก็ชินครับ
โยนได้แต่ท่าเดียว
เนี่ยเราแบบอย่างเงี้ย ใช้ข้อมือแบบตึงตึงข้อมือไว้เลย
เนี่ย
อ่ะตึงข้อมือไว้หน่อยครับ
เนี่ยนะ
ใช่
แต่มันไม่ตรง
ตึงข้อมือเสร็จแล้วเราก็ฟิปออกไป ปึ๊บ ก็จะพุ่งออกไป เก่งข้อมือด้วยหน่อยหนึ่งอ่ะ คือเก่งข้อมือนี่คือเค้นนะครับถ้าตีสบายๆคลองไม่ไกลมากก็ ไม่จำเป็นต้องเค้นแรง อุ้ย พุ่งไปโน่น อันนี้ลูกอะไรทำไมมันสีดำๆ
นะ
มันคือลูกอะไร
ลูกว่า
ต้นว่าเหรอ
ใช่ครับ เอาแล้ว
กัดเลย กัดอีกแล้วครับท่านผู้ชมน้าสักหมาอีกแล้ว <laughs> ฟองฟอดเลยนะ อีอยู่ไหม ปลาถุงหรือปลาอะไร อยู่ใช่ไหมครับ เฮ้ย อยู่ถ้ามันเหวี่ยงออกไปอย่างเงี้ย ใสดีนะเนี่ย เฮ้ยใสดีด้วยนะสัก นี่แหละ เฮ้ยสวยเลยนะ <laughs> สักหมานี่แหละ เหวี่ยงขึ้นครับดอกนี้ ตัวใหญ่อยู่ ได้ไหม ทำได้ไหมเหวี่ยงปุ้ม โอ้โหไซส์อย่างโตครับ ไซส์โลนะครับรุ่นนี้ โอ้โหนาสักหมานอีกแล้ว ปล่อยกดฟรีตะปูนก็ได้นะ
เข้าตาตั้ม
เดี๋ยวผมเก็บก็ได้
เข้าตา
ถ้าเข้าตานาสักเอาไหม
ไม่เอาให้ตั้ม
นี่ไซส์อย่างโตครับท่านผู้ชมปลานาสักนะ โอ้โหไซส์โลเลยนะ เราก็ย้ายมาอีกคลองนะครับท่านผู้ชม คลองหนองสองห้องนะ น้ำก็น้อยเช่นเคยครับ จะมีตัวเปล่านะ ลองดูครับ น้าฟ้าแกก็เดินไปฝั่งนี้ก่อนแล้วนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ลองดูแล้วกันครับ น้ำน้อยเหมือนเดิม น่าจะมีปลาป๊อกแหละครับ แต่เราต้องหาปลาใหญ่ในดงปลาป๊อกให้ได้ กัดครับท่านผู้ชม ไฟพังเลยนะ อยู่ครับ <laughs>
อุ้ย
ตัวเล็กมากเลยครับท่านผู้ชม
นี่ครับมีตัว
ปลาป๊อกแล้ว ปลาป๊อกนะครับ โอเคเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ
พี่ตอนนี้พี่ลงคลิปป่ะครับ
ครับ
พี่ลงอยู่เหรอครับ กล้อง
เถื่อนจริงๆครับแถวนี้ เด็กแว้นเยอะ ป๊อกๆมาเยอะ อุ้ย พุ่งมากัดเลยครับตัวเล็กๆนะ นี่สายยังวนอยู่นะครับ คือตัวเล็กมากอ่ะ โอ้โห นี่ครับใส่นี้ครับ ใส่นี้ก็ยังดีครับท่านผู้ชม ก็ ยังดีกว่าป๊อกไม่ถึงขีดนะ อันนี้อยู่ประมาณสักขีดสองขีดครับ นี่ยังได้ไซส์พอนี้พอโอเคอยู่นะ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อยนะครับ ให้น้องเข้าไปครับท่านผู้ชมสายเก็บ เด็กๆเพิ่งออกมากันเหรอ
ไอ้อะไรอ่ะ
ปลายางนี่แหละเหมือนกันนี่แหละเท็กซัส
รู้ว่าถ้าเราชี้ด้านบนมันรู้ป่ะ
กลับแล้วครับท่านผู้ชมสายวิ่งแล้วนะ สายวิ่งมาแล้วนะ
เฮ้ยล่ออย่างเงี้ยแพงนะพี่บัง
ถอยนะ
ถอย
นั่นไง ไอ้ป๊อกอีกแล้ว <laughs> ปลาป๊อก ตัวกระจ้อยหนึ่งครับท่านผู้ชมตัวนิดหนึ่งนะ เฮ้ยได้แล้วเว้ยโอ้โหหล่อแล้ว หล่อเลย ฝีมือทั้งนั้น นี่ครับ
วิ่งออกมากัดทั้งนั้นเลย
เด็กๆกำลังโตนะนี่
ตัวเท่านี้เลย
ปลดได้ไหมอย่าเพิ่งเอามือไปใกล้มัน
แต่จะเบ็ดเดียว
ตัวเบ็ดเกี่ยวมืออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะ
วิ่งออกมากัดเลย นึกว่าตัวเล็กเมื่อกี้มันตัวเล็กนอนอยู่ตรงนั้น
มือปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อน เดี๋ยวพี่ปลดให้ปล่อยก่อน เรานั้นจับคันเบ็ดตัวเอง หลบรถก่อน มา
ตัวเท่าน้าปะ
ใช่ตัวเท่ากันแหละ
เมื่อกี้นะเห็นว่ากระโดดออกมากัด
เห็นอยู่
มันออกมาสวนเลย
อันตรายเวลาเบ็ดอะตัวเบ็ด อันตรายนะเวลาฝา
เกี่ยวให้หน่อยดินะ
เนี่ยฝึกเกี่ยวตัวเองอะ ตกอยู่แล้วอะ เหยื่อปากฉีกเลย
เมื่อกี้มันดึงไปเลย หนูไม่รู้ว่ามันนอนอยู่ในนั้นหนูเห็นหัวมันโผล่
ฝึกเกี่ยวนะเวลาเกี่ยวอ่ะเนี่ย
เมื่อกี้หนูเห็นหัวมันโผล่
หัวมันแตกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม มันแตกหมดแล้วเราก็เกี่ยวอีกฝั่งหนึ่ง
มีตัวนึง
นี่เกี่ยวงี้ นี่ กลับด้านก็ช่างมัน นี่ ฮะไป โอเคตกต่อ
เห็นตะกรวดเกี่ยว เดินไปกัดน้าได้ปะ
เดินได้ครับ ผมโทรหาน้าฟ้าผมนึกว่า ยังไม่เห็นน้าฟ้าเดินลงมาเดินกันถึงไหนวะเนี่ยจนผมว่า เอากัดแล้วเนี่ย
ว้ายกำลังออกไป ย่างเขาว่าเป็นกิโล
กัดจริงๆด้วย <laughs> มันอมแล้วมันลากงาด้วยอ่ะ <laughs> โอ้โห ร้ายจริงๆอ่ะ นั่นไง <laughs> ผมนึกว่ากัดแล้วนึกว่ามันคายแล้วอ่ะ โอ้โหดูตัวครับท่านผู้ชม นิ้วโป้งหูนะ <laughs> เท่านี้เลยเท่านิ้วโป้งครับท่านผู้ชม ป๊อกจริงๆครับก็เย็นแล้วนะ เราก็มาจบทริปกันที่ หนองสองห้องนะครับวันนี้ มีแต่ป๊อกๆนะครับตัวใหญ่ๆก็มีแต่คนอื่นเขาได้กันนะครับ วันนี้ก็เด็กๆเพียบเลยนะครับ <laughs> เด็กๆบุกมือหน่อย เพียบกันเลยนะครับนั่งอยู่ตรงนี้ โอเคครับยังไงก็ รอดูทริปหน้าแล้วกันครับว่าจะไปล่ากันที่ไหนนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับช่อง T.L Fishing ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย